เวงไปละ <laughs> เฮ้ยอันนี้ใหญ่ปะ เชียบางทีเขาก็มาเป็นที่ Lord of Vermilion พร้อมแล้วใน3 2 1กัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง naklas live นะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Landverse TH นะครับผมหลากหลายคนก็กำลังรอคลิปวิดีโอนี้อยู่พอดีเลยนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมอยู่ในย่านฮาราจูกุนี่เห็นไหมหลากหลายคนก็เข้ามาเพื่อแสวงหาผลกำไรนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าแร่ตัวนี้ครับผม แล้วก็พาทุกๆคนมาตีบวกด้วยวันนี้คอนเทนต์หลักๆของเราคือพามาเจาะนะครับเกี่ยวกับแร่ Vibranium Blessing นะครับผมแล้วก็พามาดูว่าเจ้าตัวแร่ตัวนี้เนี่ยสามารถจะ power up ตัวละครเราได้อย่างไรบ้างและผมจะพาทุกๆคนมา enchant ของครับพร้อมกับตีบวกกาต้าขึ้นบวก8ดูกันว่าจะติดหรือไม่ติดครับในคลิปวิดีโอนี้และจะพาทุกๆคนไปทำความรู้จักกับวิธีการหาวิธีการทำทุกๆอย่างเกี่ยวกับเจ้าแร่ปัญหาตัวนี้ครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยครับแล้วก็ไปเลยมาครับผมมาพูดคุยกันดีกว่านะครับเจ้าแร่ตัวนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนไปดูเนาะ ตัวนี้นะครับใช้ในการตีบวกนะครับหลากหลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการตีบวกการออฟนะครับจะใช้แร่ตัวนี้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเลยครับอันดับแรกนะครับตัวละครของผมเนี่ยทำการซื้อของ NFT มาอัพตัวละครโดยการซื้อกาต้าบวก7มัน1เล่มราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทนะดิ2รูและยังไม่พอนะครับไม่ใช่1เล่มแต่เราซื้อเด็กมาด้วยแล้วก็เราก็ซื้อชุดเด็กมาอีกนิดนึงนะครับผมแล้วเราก็ซื้อเสื้อกล้ามแล้วเราก็ซื้อกางเกงในจริงๆเราสามารถไปฟาร์มได้นะครับผมแต่อันนี้ผมใช้หลักสูตรเร่งรัดนะครับผมแล้วก็กาต้าอีก1อันนะครับเรียกได้ว่าอัปเดตตัวละครกันแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบอาจจะเห็นตัวละครผมเล็กนิดเดียวขนาดนี้แต่ผมบอกเลยว่าเวลาผ่านไปแล้วพวกคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวละครของผมอย่างแน่นอนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้สมมุติว่าเราอยากได้กาต้า2รูใช่ไหมเราอยากจะตีบวก7ไปบวก8มันก็จะใช้เจ้าตัวนี้แหละตัวปัญหานี่แหละนี่เห็นไหมครับ24ครั้งนั่นหมายความว่าไม่ใช่คุณจะมีโอลิแล้วคุณจะตีบวกสแปมไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเรามีแค่3คลิกเว้ยในรังเพลิงเรามีกระสุนแค่3นัดแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องไปหาเจ้าตัวแร่ตัวนี้อีกนี่มันคือเจ้าแร่ตัวปัญหาจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพตัวละครของเราหรือว่าจะเป็นการ enchant นี่ผมซื้อกาต้านี้มาละเพราะว่าทุกคนจะได้เห็นว่าอ๋อมันคืออะไรนะครับทุกคนเห็นความสามารถตรงนี้ไหมครับ Attack บวก9 Attack บวก 10%ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นความสามารถที่จะบอกว่ามันคือการ enchant ครับก็คือแบบตัวชูโรงของ Landverse เลยเราสามารถ off ของอุปกรณ์หลังจากบวก 7 ได้นะครับจำไว้นะครับหลังจากชุดอาวุธบวก 7 แล้วเรามาคุยกับตัวนี้นี่เขาจะบอกว่าคุณจะใช้ vibranium นะโดยมีค่าธรรมเนียมนะครับคุณจะมาเสริมพลังอาวุธ tier อะไรเนี่ยก็จะใช้เจ้าตัวนี้ในการเสริมพลังคุณจะเสริมพลังกาต้าตัวนี้เหรอเห็นไหมครับเขาจะใช้ 25 ต่อครั้งนั่นหมายความว่าถ้าผมตีบวกเมื่อกี้ผมมี 3 นัดถ้าผมเอามา off ตรงนี้ผมก็มีอีก 3 นัดโหบอกเลยว่างานหยาบครับผม เนี่ยไอตัวเนี้ยก็เลยเป็นของจำเป็นมากๆสำหรับนะครับผม Landverse TH เนาะ ทีเนี้ยแล้วจะหายังไงอ่ะพี่ผมเข้าใจแล้วว่าไอตัวเนี้ยมัน power up พลังของเราได้เยอะมากๆเลยอยากรู้แล้วว่าหายังไงได้บ้างอันดับแรกเลยก็คือเราสามารถจะหาได้จากเมืองหลวงของเรานะครับจากการทำ quest แต่ตัวละครต้องมีเลเวล50 ก่อนทำ quest รายวันแล้วเราสามารถอัพ quest รายวันของเราให้มากได้ยิ่งขึ้นโดยการเปิด VIP นะครับนี่เห็นไหมเวลาเราเปิด VIP ประมาณนั้นนะครับผมนี่ตรงนี้เห็นไหมครับเรามากดปุ๊บนี่ complete แสดงว่า quest รายวันผมทำไปแล้ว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 อันนี้อยู่ในโปรแกรมที่จะทำนะครับส่วนอันนี้ค่า monster ก็เรียบร้อยแล้วกดปุ๊บเห็นไหมครับเราจะได้มาแล้ว10 ชิ้นวันหนึ่งเราทำได้5 quest ตอนนี้ยังไม่มี Battle Pass ยังได้แค่5 quest นะครับผมแล้วก็จะได้แร่ต่อ1 quest ก็คือ10 ชิ้นนะครับผมอันดับต่อไปถ้าเราอยากได้อีกเราต้องทำยังไงครับเราจะต้องไปที่ map นะครับผมมันชื่อว่า map Yggdrasil Leaf มันคือ map ที่มีต้นไม้ชอนชัยนะครับเรากด warp ไปได้เลย ตัว map นี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาขึ้นภาพ map ให้ดูแบบใหญ่ๆ1 map ปึ้งเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยซ้ายบนขวาล่างเป็น safe zone ครับในนี้จะฆ่ากันไม่ได้นะครับจะฆ่ากันไม่ได้เลยเวลาเราเจอหน้ากันจะฆ่ากันไม่ได้เอ้าอย่างนี้ต่อสู้แย่งชิงกันได้หรอตรงกลางจะมีบอสแล้วก็มี mini boss ใน map นี้ด้วย monster ธรรมดาก็มีเอ้าแล้วทำไมต้องมี monster ธรรมดาด้วยเราเอา monster ธรรมดาไปทำไมผมอยากจะบอกว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับจะ booster drop นะครับจากมอนต่างๆใน map นี้นะครับคูณ 10 คือพูดง่ายๆแค่เรามาฟาร์ม auto monster ใน map นี้นะครับคุณก็จะมีโอกาส drop เจ้าตัวแร่ตัวนี้แล้วครับ2ช่องทางนะ quest รายวันฆ่า monster นะครับผมและสิ่งที่ควรระวังคือเวลาคุณปล่อยแบบไว้ใน map นี้มันก็จะมีจอมโจรแบบผมเนี่ยนะครับเข้ามาปาดนะครับผมนี่คือสิ่งที่คุณควรพึงระวังนะครับนี่คือข้ออันตรายมากๆเพราะฉะนั้นแล้วทำของด้วยแหละครับพี่ๆที่น่ารัก ทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับ วิธีที่จะขุดแร่ตัวนี้ได้นะครับอันดับแรกเราต้องใช้ stamina ในการขุดแร่นั่นหมายความว่าอะไรคลิปวิดีโอที่แล้วที่ผมบอกเราจะไปเปิดเงินหาเซนนีทีนี้เราต้อง manage แล้วเพราะว่าเรามีแค่ 1,500 อันนี้ผมซื้อโนวาแล้วด้วยนะนอนเตียงแล้วด้วยนะทีนี้เราต้อง manage แล้วว่าเราจะอัพตัวละครหาเงินเซนนีหรือเราจะทำการเอา stamina ตรงนี้ไปใช้จ่ายตรงไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้อง manage ให้ดีเนาะอ่ะอย่างเช่นตอนนี้ผมเอามาขุดแร่นะครับ กดเลย แต่วิธีที่เราจะขุดได้อันดับแรกนะครับเราต้องซื้อเจ้าตัวนี้มาก่อน mining pickaxe การที่เราถือ mining pickaxe ไว้เนี่ยเราก็จะสามารถขุดได้และเทคนิคการเป็นแอดนะครับเราควรมีโล่กบแดงไว้1อันเอาไว้กันการโจมตีเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะโดนสุยหลังซัมบอหรือเปล่านะครับผมแล้วไหนอาจารย์บอกว่าขุดแล้วเราจะไล่แร่คือผมจะบอกไว้ว่านี่เห็นไหมครับล่างซ้ายตัวนี้มันจะเขียนบอกไว้ว่าตัวแร่ตัวนี้เนี่ยขุดได้10ครั้งนะครับแล้วต่อทุกๆการขุดเนี่ยคุณใช้5 stamina ในการขุดนี่เวลาเห็นไหม stamina ลดลงไป5แล้วคุณจะได้ตัว fragment มาเอ้าแล้วอะไรอ่ะแล้วไหนบอกว่า vibranium จะได้เป็นแบบนี้แล้ว fragment นี่ใช้ยังไงเดี๋ยวผมพาไปแปรรูปครับเราต้องเอา fragment ตัวนี้เนี่ยนะครับไปแปรรูปก่อนการที่เราแปรรูป fragment มาเสร็จแล้วนะครับจะเปลี่ยนเป็น vibranium แบบ blessing นะครับตัวนี้เรียกว่า fragment แปลว่าเศษ blessing แปลว่าชิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราขุดให้หมดเลยตรงนี้ถ้าคุณต้องการที่จะแบบขุดจนเกลี้ยงแล้วใช่ไหม HP มันจะมี HP อยู่เนี่ยคุณสามารถขุดได้ 15/40 ถ้าคุณขุดจน stamina คุณเกลี้ยงแล้วคุณก็ไป auto monster ในนี้ นี่ทุกคนเห็นปะ โอ้โห แบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขุดแล้วก็ได้ของที่แบบดีกว่านะครับผมจะเป็นแร่ใหญ่โอ้ ตายเพื่อนแตก เฮ้ยระวังระวังเพื่อนระวัง เวนไปละ <laughs> เฮ้ยอันนี้ใหญ่ปะ ปกติเหรออุ้ยโอ้โหเมื่อกี้นั้นมัน drop vibranium ลงพื้นเห็นไหมคน drop กันเยอะมากทุกคน เชียร์บางทีเขามาเป็นที่ Lord of Vermilion รู้เรื่องเดี๋ยวเรากลับไป up ตัวก่อนดีกว่าทุกคนเราโดนซะชุดใหญ่เลย เราโดน Lord of Vermilion ซะชุดใหญ่หัวใจชมพูเลยปะ นะครับผม take away ทั้งหนึ่งชุดนะไปดูกันนะครับผมว่าจะสามารถทำอะไรได้เพิ่มบ้างนะครับในการลุยครั้งนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหวดบวก8กาต้าสักหนึ่งชิ้น สรุปจากการที่เราไปเปรี้ยวจี๊ดมาเมื่อตะกี้นะครับผมก็ได้ vibranium มาเนาะ1อันแล้วก็เป็นเศษ fragment นะครับผมก็วิธีการทำนะครับ อันนี้ยังไม่รวม10อันที่เราได้จาก quest รายวันด้วยเนาะถ้ารวม10อันนั้นก็จะกลายเป็น11บวกกับ200นะครับ ที่วิธีการทำให้เราเข้ามาที่ NPC ตัวนี้นะครับมีอยู่ทุกเมืองเลยแล้วกดตัวนี้โป๊ะแล้วเรากดนะครับมันจะเขียนว่า Token Exchange นะครับให้เรากด Token Exchange ขึ้นมานะครับเขาจะบอกว่าเนี่ยเอาเศษ250อันมาแลกได้นะครับผม1ชิ้นเนี่ยสมมติว่าเงี้ยแล้วก็มาแลกแล้วก็กด buy ตึ้มนี่เราก็จะได้มาแล้วเห็นไหมครับนี่แหละก็คือวิธีการทำนะครับการหาแล้วก็การแปรรูปแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับถึงเวลาของการ power up ให้กับตัวละครของเราแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นใช่ไหมถ้าเราไม่ทำของเนี่ยบางทีเราเดินไปชนหลอดเราก็อาจจะกลายเป็นขี้เลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมาตีบวกกันสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยว ผมขอเอากาต้าตัวนี้เห็นไหมครับมันยังไม่มี off มากด Exchange ตรงนี้สักนิดหนึ่งนี่เขาบอกเลยว่าเขาจะใช้แร่ไวเบเนียม นะครับอาวุธ tier 3กาต้า2รูอันนี้นะถั่วต้มหรือเปรี้ยวถั่วต้มหรือเปรี้ยวโอเคผมใส่อันนู้นไปแล้ว tier 3ถั่วต้มใช้เป็นอันนี้โอเค normal แบบปกติเลยใช้กาต้า2รูบวก7นะครับถ้าพร้อมแล้วก็อุ้ยมีคนแตกไป เรามาดูกันครับทีนี้กาต้าที่เรา off จะได้อะไร3 2 1 โป๊ะได้ฮิต3แล้วก็ M Attack 4% ค่อนข้างที่จะเป็นกาต้าที่ off ค่อนข้างที่จะไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องกดอีกทีเอาก่อนเลยหนึ่งทีปะ เหลือแค่77ลูกแล้วคือแบบหายากมากตอนนี้คือเราขยับตัวมากไม่ได้ผมก็อยากทำเศษตังหลังตู้เย็นเอากาต้ามาพันอันตีให้ทุกคนดูแต่มันทำไม่ได้คือมันติดอยู่ที่แร่นี่เราต้องขยับไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับผมพร้อมแล้วใน3 2 1ไปครับ กดมาละ ตอนนี้มันสำแดงเดชออกมาละเหลือแค่เราจะดูว่ามันจะได้อะไรความเร็วในการโจมตีลด delay บวก 3% หลังโจมตีสร้างความเสียหายต่อมนุษย์ 5% M Attack โอ้ Perfect Dodge -2 สร้างความเสียหายต่อเป้าหมายขนาดกลางโอ้จบแล้วอันนี้ติดลบกันก็แทบจะไม่มีประโยชน์แล้วมาดูกันครับ5 option available คลิกออกมาเป็น Attack บวก 4% Attack บวก 5% แล้วก็ Attack -9 ครับผมผลของฮิวลบ 1% ความเร็วในการโจมตีคือขยับตัวแต่ละครั้งมันลำบากมากเพราะเราต้องใช้แร่ไวบาเนียมนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1 กดไลค์ยังครับ กดติดตามด้วยนะ ไปครับผมสิเพอ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบอะน้องๆแล้วมันหวานเจี๊ยบอะเนี่ยทีนี้มันก็แรงกว่าละ อ่ะยังเบากว่าอยู่ดี จบปิ้งนะครับวันนี้ก็พูดง่ายๆเลยก็คือเจ๊งนะครับผมเจ๊งบงสงเบนะครับสงเบแล้วก็เจ๊งบงนะเอาแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับการ power up นะครับผมเจ้าตัว ตัวละครของเราโดยการใช้ไวบราเนียมนะครับวิธีการหาวิธีการเอามาใช้นะครับวิธีการแปรรูปจาก fragment ให้กลายเป็น blessing นะครับยังไงก็ฝากด้วยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับมาเจอกันนะครับอย่าลืมมาจอยกันใน Ragnarok Landverse TH นะครับมาพบกับผมได้นะผมอยู่ที่เซิร์ฟ Lunatic นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยแล้วก็อย่าลืมไปติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารจากเว็บ Official นะครับใน Fanpage ได้นะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วอยากให้ทำเรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวไปกินหมูกระทะก่อนแล้วเพราะว่าหิวมากๆเลยครับผมเจอกันครับผมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ